ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮา จะเป็นยังไงถ้าหมากับลูกพี่กลายร่างไปเป็นลิงจอเจี๊ยกในสวนสัตว์และเราก็ไม่ได้เป็นลิงที่น่ารักซะด้วย เพราะเราจะกลายเป็นลิงจอเจี๊ยกสุดแสนจะเกเรเอาอุนจีไปไล่ป่าชาวบ้านชาวช่องป่ากันเองรวมกันทั้งสัตว์อื่นๆในสวนสัตว์แล้วก็จะป่าให้หมดอุนจิท่วมสวนสัตว์กันไปเลยไปดูกันดีกว่าว่ามันจะบันเทิงขนาดไหน Let's go เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกพี่เหรอ
เจ๊ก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 เฮ้ย husky
ทำไมหน้าตาเราทุเรศเงี้ย
เฮ้ยหูแกไปไหนวะ husky
หมาไม่มีทั้งหูไม่มีทั้งผมแล้วหางก็กลายเป็นหางลิงจอเจี๊ยก
และนี่เราถืออะไรเม็ดโกโก้คันช์เหรอ
มันคือขี้พี่เหรอ
อีเอาไปเลย husky อาจจะให้แก
นี่นะหมาก็ให้พี่เหรอ
ไอ้หมาก็
นี่
เนี่ย
ปาขี้ใส่หน้าพี่
<laughs> husky มีขี้ติดหน้าแกด้วย
เกมนี้เราจะต้องสวมบทบาทเป็นลิงเกเรเอาขี้ไปปาทุกอย่างในสวนสัตว์นี่เลยพี่เราพอปาแล้วมันจะมีกล้วยหล่นลงมาแล้วต้องเก็บกล้วยด้วยมันเป็นค่าแบบว่า EXP ลูกพี่เห็นข้างล่างเปล่ามันแจ้งเตือนให้หมาหาอาหารกินแล้ว
เราจะไปหาอาหารที่ไหน husky
ที่พื้นนี่ไง
อ๋อนี่ยังมีแอปสเปิลหนึ่งลูกอ่ะเพื่อนแย่งไปแล้ว
ว้าวพี่ละกงข้างหลังเนี่ยของกินเพียบแล้วต้องหาอาหารกินเพื่อเป็นการรีโหลดขี้พี่เหรอ
เดี๋ยวนะ husky หมายความว่าถ้าเราไม่กินอาหารเนี่ยกระสุนเราจะหมดอย่างนั้นเหรอ
ขี้หมดไงพี่ล็อกนินนี่
ไอ้บัก ไอ้
ทุกคนดูบนหัวพี่ล็อกนั่นขี้ husky เอง
โกโก้คันเต็มไปหมดเลยเอาคืนไปเลยนะ
นินเนี่ยไข่มุกโบบะ
เอ้ย husky เราจะมาลบกับเผ่าพันธุ์ตัวเองทำไมเราต้องไปนี่สู้รบปรบมือกับคนที่มาเที่ยวสวนสัตว์
นู่นเลยเจ๊ผู้หญิงมีปีกนั่นนะดูเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจ ว้าวหมาป่าไม่โดนพี่
ฉันขอหาข้าวกินก่อนแป๊บหนึ่งกระสุนหมด
โอ้โนลูกพี่มันมีคุณตำสนวดด้วยเราห้ามโดนคุณตำสนวดจับ
ถ้าโดนแล้วจะเป็นยังไงล่ะ
พี่ลองสิเหรอ
ได้เลยเรื่องการท้าทายเนี่ยฉันชอบอยู่แล้ว husky ว่าแต่เขาอยู่ไหนวะ
ทุกคนหมาปลาขี้ใส่หัวเจ๊ผู้หญิงคนนั้น
อ๋อนั่นไงผู้ดูแลสวนสัตว์มาขอท้าทายกัน <laughs> เอาไปเลยเอาโกโก้คันไปติดหัวหนึ่งเม็ด
เจ๊ผู้หญิงผมสวยจังเลยอ่ะเดี๋ยวหมาแต่งให้
มาโง่จะกำลังลักลอบตามผู้ดูแลเข้าไปในออฟฟิศของเขาเฮ้ย
ลูกคุณพี่หมาอยู่ในคอกยีราฟน้อยกอยใจปาขี้ใส่ยีราฟ
นี่ฉันปาขี้ใส่ผู้ดูแลอยู่แป๊บนึง โอ้โน husky กระสุนหมดหนูโดนกระสุนหมดเขาจะมาไล่จับฉันแล้วเขาจะมาไล่จับแล้ว
ลูกคุณพี่หมากำลังรังแกยีราฟกับแพะ
husky ฉันโดนผู้ดูแลจับอะ ว้าวเขาจับฉันไปติดคุกอะ
หวายพี่ล็อกที่น่าสงสาร
แต่ไม่เป็นไรจะสามารถแหวกแหกคุกออกมาได้ไหม
ทุกคนดูหมากำลังโจมตีแพะนินเนี่ยแพะเอาอุนจิไปกินซะ
โอ้โน husky ตอนนี้เรากำลังโดนคิงคองบุก husky คิงคองมันบุกอาณาเขตเราช่วยกันกำจัดแล้วเข้า
หมากำลังโดนแพะไล่สวบอยู่พี่เหรอ
<laughs> แพะเนี่ยนะไล่สวบ
หมากำลังแกแพะเอาแพะเงือบไปแล้วพี่เหรอ ลูกพี่แพ้มันเมาอุนจิของ husky
มันน่าจะขมคอน่าดู
หมากำลังลุมกับเพื่อนอยู่แพ้มันกำลังตัวแย่แล้วพี่ล็อกเดี๋ยวหมาไปช่วยพี่ล็อกทีหลังเย้
husky ข้างบนยอดหอคอยมีรางวัลให้ด้วยอ่ะ
หอคอยไหนเหรอ
หอคอยตรงบ้านเราอ่ะ
หองคอยคืออะไร
มาเร็วเข้าบักก็
มาบูบี้ยีราฟอยู่พี่ อีกนิดเดียวยีราฟจะตัวแตกแล้วพี่
หมาโง่มีวิธีการอาบน้ำไหมตอนนี้ชานมไข่มุกติดเต็มหัวฉันเลยอ่ะ
หมาก็มีอุนจิแปะอยู่ที่หน้าเหมือนกันพี่
<laughs>
Soon after.
มาเร็วเข้าลูกกระจอก
หมามาแล้วพร้อมกับอุนจิเต็มหัวเลยพี่ลักดู
คุณผู้ชมว่ามันจะร่วงลงไปไหม
ขึ้นไง
อ่ะเอาอุนจิไปติดสักเม็ดหนึ่ง
ว้าวปีนอากาศได้งี้นะลืมไปเราเป็นจอเจี๊ยกว้าวกล้วยฟรีเป็นจากนวลหมอ
husky พี่มีอะไรจะโชว์ให้ดูแกลองมองไปทางนู่นเด็กมันตัวอะไรแปลกๆวะทำไมลูกตาฉันเห็นเหมือนเสือที่เดินสองขา
มาเห็นเสือเดินได้จริงด้วยพี่เราก็ต้องไปสำรวจกัน
เราโดดลงไปได้เลยไหม
นี่เลยหมาโดดลงเงี้ยนี่เลยโอ้โหสมกับกลายเป็นลิงจอเจี๊ยกลูกพี่หมาเห็นเลยม่วงๆเจ๊คนนั้นแต่งตัวเหมือนแคทแนปเลย เน้นเนี่ย
นี่แน่ต้องเอาชาดมโบบะไปติดสักเม็ดนึง <laughs>
ไหนน้องเสือของเราอุ้ยพี่ล็อกในนี้มีของกินเปล่า
โอ้ยมีแต่คอมพิวเตอร์ husky
นี่นะปาอุนจีใส่พี่เหรอ
เฮ้ย husky จริงด้วยมันคือเสือเอสโซมันคือเสือเดินได้
ว้าวหมาลงมาอยู่กับเสือแล้วพี่เหรอ
เขาได้แกไม่ดุร้ายใช่ไหม
เห็นนะหมาจะปาอุนจีใส่บอย
เฮ้ยโอ้โห husky หนูนู่นเขาวิ่งไล่สวบเราเขาวิ่งไล่สวบเรา
มาโกยก่อนแล้วพี่ล็อก bye bye
husky ช่วยพี่ด้วยพี่ติดบั๊ก
bye bye พี่
โอ้โหไอ้นี่หนีเอาตัวรอดก่อนเลยนะ husky จะต้องการอาหารน่ะ
หมาก็ต้องการอาหารวาวซานี่มันสิงโตกับจระเข้พี่เหรอ
เขาอยู่ร่วมกันแบบสันติสุขได้อย่างไรวะเนี่ย
ลูกพี่เรากลับไปกินข้าวในกรงก่อนแล้วเรามารังแกสิงโตกับจระเข้ดีกว่า
ได้เลย
และไอ้คิงคองอ้วนนั่นทำอะไร
ก็ฉันบอกแกแล้วมันมาบุกรุกอาณาเขตเราไงเราต้องกำจัดเขา
ขี้เต็มหน้ามันเลยพี่เหรอ
มันเนี่ยมาแย่งอาหารของเรา husky ชาวลิงอย่างเราเนี่ยต้องขับไล่มันออกไป
ลูกก็วิ่งเข้ามาในกรงแล้วเข้ามาเจอทางสลับ
ทางสลับเลยเหรอ
คิงคองหน้ามีแต่อุนจิอะพี่เหรอ
husky คิงคองจะตัวเย่แล้วเย้เราลบคิงคองได้แล้ว <laughs> คิงคองหน้าเงือบจุ่มลงไปในขี้
ลูกพี่เข้ามาเร็วเข้าเนี่ยมันมีทางลับไปไหนไม่รู้นี่มันอุโมงค์แห่งความลับ
สุดยอดไปเลย
ว้าวบัลลังก์ของ husky เองนี่บัลลังก์แห่งราชาลิง
ได้อะไรอ่ะว้ายฉันนั่งอยู่ว่ะ husky นี่ไงใครเป็นราชาตัวจริงก็รู้อยู่
นี่แน่
<laughs> อ๋อเข้าตา
นี่แน่มันไส้
หมาโง่มองไม่เห็นทางแล้วเนี่ยเข้าเต็มลูกตาเต็มเบ้าตาเลย
ก็ไม่ลองแย่งที่นั่ง husky
ก็มันเป็นของฉันน่ะ
ของหมาต่างหากดินเนี่ยฮือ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 เบ
<laughs> เอาไปคนละข้าง
ลูกพี่เราจะมองเห็นทางไหม อะไรนะพี่เหรอ มาเพิ่มมาอีกอันไหมอ่ะ
อุจิเต็มปากเลยเราจะไปทำอะไรกันดีบ้างก็
แล้วไปรังแกสิงโตกับไอ้เข้กันดีกว่าพี่เหรอ
ตอนนี้เหมือนเรารังแกตัวเองอะไอ้หมาโง่มันทิ้งกล้วยไว้ได้จะเลื่อนกล้วยเลยเนี่ยเห็นไหม
ลูกก็พี่เลื่อนเองลูกพี่อย่าติดตองสิเหรอนี่แน่
เฮ้ยโหจะมาปาอุนจิจากฉันอีก
นี่แน่กินอาหารตุนเสบียงเอาไว้ก่อน
เราจะไปล้มศัตรูตัวไหนดีต่อไป
เฮ้ยลูกก็ไปดูก่อนหมาได้กล้วย500กว่าอันแล้วหมาสามารถกลายร่างเป็นลิงตัวใหม่ได้นี่เลยลิงสีเทานี่ไง
ลิงตัวใหม่ <laughs> แต่ก็ยังไม่วายมีชานมไข่มุกติดหน้าอยู่ดี
นี่
ไอ้หมาก็แกใช่ปะเฮ้ยเราจะมารังแกกันเองไม่ได้ husky เราต้องไปเผยแพร่ชานมไข่มุกที่เอิญ
ลูกพี่บอกเป็นลิงวอกกับเป็นลิงรองพื้นผิดเบอร์
วิตรงนี้เขาบอกว่ามี shark husky shark do you know shark
เฮ้ยเราจะไปหาสิงโตก่อนไม่ใช่หรอ
เอาสิงโตก่อนใช่ไหมได้เลยว่าแต่มันไปทางไหนวะลืมแล้ว
นั่นไงตรงไปอุ้ยเบคอนดีฮะเจ๊ผู้หญิงดีอะ
ฉันรำคาญเสียงช้างมันร้องแป่นๆอยู่นั่นแหละ
งั้นเรารังแกช้างก่อนเลยละกัน เอาป้ายมันเขียนว่าช้างแต่ข้างในมันเป็นอีเคพี่เหรอ
<laughs> เอาก็ไปเป็นอีเช่
นินนะสิงโตจ๋าเอาขี้ไปกินอ๋อโนพี่แล้วเขาไล่กวาสกี้
ลาก่อย husky โชคดีนะจ๊ะเจอไลออนคิงเข้าไป
นินนะปาใส่จระเข้ด้วย
husky โอ๊ย husky ช้า
นอนนอนลงไปมาโดนจระเข้สวมมาโดนสิงโตสวมต่างหากพี่ลงมาเมาขี้
husky ผู้ดูแลมันก็โดนช้างสวบเหมือนกัน
โน เบ ล
husky เมื่อกี้ภาพกีฬาบันๆผู้ดูแลมันเข้ามาจับฉันแล้วมันก็โดนช้างกระทืบ
ลูกกูพี่ทางหมามันกว่านอนนอนหมาโดนสิงโตยับ
ฉันกำลังโจ๊กผู้ดูแลอยู่ husky จะไม่ว่างแป๊บหนึ่ง
ลูกกูพี่สิงโตกับอีเคหายไปแล้ว
แกมาบ่อช้างเร็วเข้าฮาเฮเป็นจำนวนมากสนุกสนานฮาเฮ
หมาก็อยู่บ่อช้างนี่แหละพี่เหรอ
บ่อที่อยู่ข้างๆสิงโตอ่ะ
นั่นไงสิงโตขึ้นมาข้างนอกแล้วว้าวพี่เหรอนอนนอนโดนสวมอีกแล้ว
<laughs> ลาก่อย husky โชคดีนะ
พี่ลองหมาทำสิงโตเขาหลุดออกมาจากกรงเราไงดีอะ
ว้าวไม่เป็นไร husky เราแบ่งปันความบันเทิงให้ผู้เข้าชมสวนสัตว์
ลูกก็ไปมาทำอุนจิแปะหน้าสิงโตด้วย
มันชอบแบบมันวิ่งตามกันใหญ่เลย
อุนจิมันแปะหน้าเหมือนพี่ล็อกเลยว้าวหมาพามาทางนี้นอนนอนโดนสวมอีกแล้วเบ
<laughs> แล้วก็จะโดนช้างกระทืบซ้ำด้วยไหมเนี่ยว่า husky ที่หน้าวงวานนี่ฉันจะล้มช้างแล้วล่ะ husky อีกนิดเดียวมาช่วยจะล้มช้างเร็วเข้า
นี่ยิงตูดช้างนอนนอนช้างกระทืบเบอร์
<laughs> husky ผู้โดนสัตว์ทุกอย่างสวบ
เก็บผลไม้แป๊บเอ้ยแล้วไอ้อุลังอุตังกิงกองมาทำอะไรเจ
นี่ เจ๊ ช้างกลายเป็นลูกชิ้นไปแล้ว
ลูกพี่หมากำลังโดนกิงกองไล่สวบ
ก็อันนี้บ้านมันไง husky เราออกไปเกเรนอกสถานที่ได้ป่าวะ
ลูกกูพี่ไอเสือสองขาเนี่ยมันมายืนรอพี่เราตรงนี้
<laughs>
นี่เนี่ยหมาปาอุนจิใส่หนาของมันลูกก็ไม่เราไปเบียวฉลามกันดีกว่าหมาอยากรู้ว่าฉลามถ้าโดนปลาขี้เป็นไง
ได้เลย husky ขอพี่เขี่ยหัวยีราฟทีหนึ่งได้ไหมว้า <laughs> ว้า husky ลิงขี่หัวยีราฟได้จริงด้วย
ลูกพี่หมามีข่าวดีบอกเราสามารถซ่อนในพุ่มไม้ได้ด้วย
มาบอกตอนนี้ไม่บอกพรุ่งนี้ไปเลยล่ะมาเจอกันที่บ่อฉลาม
แป๊บหนึ่งพี่ล็อกหมาแวะเข้าไปร้านซูเปอร์หาเจ๊หน่อยเจ๊มีบอลช้อนไหมอ่ะไม่มีงั้นเอาขี้ไว้นี่
<laughs> เจอแก๊งปลาขี้เข้าไป husky
โน้นเอามาโดนจับ
ว้ายเดี๋ยวเขาก็เอาแกไปปล่อยในกรงไม่ต้องห่วง
ลูกก็ไม่อยู่ไหนอะหมาออกมาแหกกรงออกมาได้แล้ว
โอ้โห <laughs> จะเรียกว่าแหกเรียกเดินผ่านมาแบบสบายๆ
เจ๊มีปีกคนนี้น่ารักจังเลยแต่งตัวน่ารักจังเลยเอาขี้ไปเพิ่มไหมจ๊ะ
ไปเลย husky อุ๊ยแป๊บนึงลูกกระสุนหมดต้องไปเติมต้องกินอาหารแป๊บนึง
ลูกก็ไม่มาเจอนกเพนกวินเดียนกเพนกวิน นี่แน่อุนจิไป ลูกก็พี่มันไม่พอใจด้วย
เฮ้ยมา husky ไปบ่อฉลามด้วยอ่ะบ่อฉลาม
5 minutes later.
เน่ husky ฉัน evolution แล้ว <laughs> ไม่ต้องมาเพิ่มชานมเก็บไว้กินคนเดียวเลย
ใช่พี่ล็อกฉลามเตรียมจะมาสวมพี่ล็อกแล้ว
ฉลามนั้นมันชอบงับคุณนี่เป็นไงล่ะ husky ดูลิงจ๋อลิง
นี่เนี่ยปลาขี้ใส่ฉลามพี่ล็อก
ดี ลิงจ๋อลีลาจินตลีลาใต้น้ำกับฉลาม
โนโนโนอาหารหมดลูกพี่มาต้องไปเติมว้าวซ่าตรงนี้ของกินเยอะหมอ
husky ถ้าเราล้มฉลามได้เลยเราจะเป็นตำนานเลยนะ
เฮ้ยรอหมาก่อนหมามาเติมอุนจิ
นี่จะเกยเอาไปเลยชานมไข่มุก
พี่ล็อกมีรปภว่ายน้ำอยู่ด้วยอะ
เฮ้ยเราก็ต้องหลบเขาเดี๋ยวเราต้องจูเขาดิ
ลูกพี่ดูนะหมาจะแปะไปที่ลูกตาของฉลาม
<laughs> แกจะแม่นปานนั้นเลยเหรอ
ว้าวไม่โดนเลยอะพี่ล็อกนินนะตัวเย่ไปใส่หลามเอาขี้ไปกิน
ไปรอฉันด้วย husky ฉันต้องการเป็นสักขีพยาน
ไม่ทันแล้วพี่ล็อกหลามตัวแตกไปเรียบร้อย
โถเป็นลูกชิ้นไปแล้วเหรอ
ว้าวมันเกิดมาอย่างรวดเร็วพี่ล็อกโกย
นี่ husky ดูอุ้งตีนฉันดิน่ารักเป็นสีชมพูมุ้งมิ้ง
ของหมาเป็นอุ้งตีนสีขาวรองพื้นผิดเบอร์พี่
โอ้ยแล้วติ husky ขาฉันขาดโดนฉลามกัด
ขามุงมิงที่พี่ล็อกภาคภูมิใจเมื่อกี้เหรอ
husky แกมาดูเร็วเข้าขาซ้ายกับแขนซ้ายฉันถูกสังเวยให้ฉลามไปแล้ว
โถพี่ล็อกที่น่าสงสารเดี๋ยวหมาติดให้เอง
เดี๋ยวให้หน่อย
เดี๋ยวหมาทำแขนให้เองพี่
husky ที่นี่เขามีหมอไหมว่าจะต้องการหมอด่วนเลย
มีห้องน้ำพี่ล็อกเผื่อหมออยู่ในห้องน้ำ
คุณหมอก็จะไปอยู่ในนี้เหรอ
เดียวคุณหมอไม่เห็นมีใครเลยพี่
อย่าว่าแต่มีหมอเลยห้องส้วมยังไม่มีเลย husky
เขาให้เราขี้แบบอิสระไงพี่
เขาให้เราปาขี้ไปทั่วทุกทิศทาง
ว้าวลูกพี่พุ่มหญ้าเนี่ยมันซ่อนโปลิสได้
นี่ไง husky ในออฟฟิศน่าจะมียาเอาไว้รักษาฉันได้
ปีนไปกันเร็วเข้าพี่
ตรงนี้มีเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถอยู่
แอบเข้าไปดูในออฟฟิศกัน
นี่ไง Danger Keep Out มันจะมีอะไรอยู่ข้างในวะ
ว้าวตู้งง
เย้ยมีทางลับ husky ลงมาเร็วเข้าว้าว
ที่นี่ที่ไหนย้อยดิสโกเทค
ว้าวนี่มันดิสโก้ของลิง
เดียวพี่ชาย
พี่ชายเป็นหมอเปล่าครับช่วยต่อแขนต่อขาให้ผมหน่อย
พี่ชายเราปาขี้ใส่พี่ชายไม่ได้อะพี่
ไม่ได้วะไอหมาก็มันโดนฉะนั้นเนี่ยแกจะเอาใช่
ไม่กินพิซซ่านาคีไหมอ่ะ
ไอหมาก็แกจะเอาใช่เมื่อกี้แกปาขี้มาเฉียวหน้าฉันแกจะเอาใช่ เฮ้ย ไอหมาก็จะเอาใช่
เฮ้ยเราอ๋อโนขี้หมดแล้วพี่
ขี้หมดแล้ว
ลูกกูพี่มาหยิบเค้กได้ฮือ
ฉันหยิบลูกโป่งมาวะทำอะไรวะ
โนโนมาปาไปแปะกำแพง ลูกกูไม่อยู่เฉยๆหน่อยดิ
จะอยู่เฉยๆทำไมล่ะ
Happy birthday พี่
ปาไปไหน
Happy birthday
มันไม่โดนก็พอ
นี่ Happy birthday พี่เหรอ Happy birthday พี่ นี่เลยมันต้องชิปล็อกนี่เองพี่ล็อกนี่แต่งองค์ทรงเครื่อง
แค่นี้ก็บอกอะไรไม่เห็นอยู่แล้วไอ้ปลาก็ทุกคนดู
ว้าวซ่า
ทุกคนดู ไอ้หมาก็ฉันกำลังจะ
ลูกพี่ตัวเย่ได้ด้วยนี่เนาะ
ตัวเย่
ลูกพี่ตัวเย่บอกเค้กวันเกิด Happy birthday เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วว้าวขอบคุณมากเลย husky นอกจากที่จะได้แขนขาขึ้นมาแล้วฉันยังโดนจับด้วย
นั่นแหละทุกคนเกมที่เรากลายเป็นลิงจ๋อปาขี้ หน้าพี่เราเป็นไรเหรอโน้นโนคุณตำสนวดจำพี่ลงเลยถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยนินเนี่ยป๋าใส่หัวคุณตำรวจเจอกันใหม่คลิปหน้าลิงก์อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปนะบ๊ายบาย
แล้วทำไมฉันกลับเข้ากองวะเนี่ย husky ฉันขี้ติดตาว่ะเขามีแต่ขี้ติดตูดแกก็เหมือนกันนี่ว่ะ
มาช่วยเองพี่เหรอ
เอ้ย
ลูกพี่โดนจับอีกแล้วอ่ะ